เมธิวังโส นะซึ่งเป็นพระเกจิเถราจารย์
ครับวันนี้ก็
นะผู้มีวิชาอาคมอันเข้มขลัง
เป็น งานลอยกระทงของวัดบ้านขอม
เป็นที่เคารพเป็นที่บูชา
นะครับ วันนี้ก็
เป็นที่สักการะ ของประชาชน
ขวัญใจพ่อหลวงนะครับทีมขวัญใจพ่อหลวง
โดยทั่วไปและของชาวมหาชัย
มาทำการเสนอฉายอยู่ที่วัดบ้านขอมนะครับ
นะตอนนี้บริเวณด้านหน้าโบสถ์ก็เนืองแน่นไปด้วยสายทานศรัทธา
วันนี้ขวัญใจพ่อหลวงก็ ลงด้วยกัน 3 ที่ด้วยกันนะฮะ
นะหรือท่านใดอยากจะถวายสังฆทานวันนี้ก็เป็นโอกาสด
เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศของวัดบ้านขอมนะครับ
ี นะเป็นวันพระขึ้น 15ค่ำเดือน
นะฮะ การลอยกระทง
12เป็นโอกาสที่เราจะได้ทำบุญและทำทาน นะสังฆทานของวัดโสภณารามก็ตามกำลังศรัทธา ก็มีพระคุณเจ้า นะคอยรับสายทานศรัทธาจากญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทุกคนทุกท่าน อ้าวตอนนี้กระทงการกุศลของวัดโสภณารามเหลือจำนวนไม่มากแล้ว ท่านที่เดินทางมาถึงนะท่านใดยังไม่มีกระทงก็มาด้านหน้าวิหารหลวงพ่อโตที่กองอำนวยการ นะมาร่วมกันจับจองเป็นเจ้าของกระทงการกุศล นะก็สอบถามทางเจ้าหน้าที่ของเรานะหรือว่าทางคณะศิษยานุศิษย์ ที่ได้ร่วมกันในการจัดทำกระทงในครั้งนี้ก็อนุโมทนากับทุกคนทุกท่าน นะสำหรับในปีนี้ทางวัดโสภณารามก็ต้องขออภัย นะกับญาติโยมสาธุชนที่เดินทางมาลอยกระทงที่วัดโสภณารามเนื่องจากว่าในปีนี้สถานที่ลอยกระทงของเรานั้น อาจจะไม่พร้อมเนื่องจากว่า ทุ่นนะที่เราใช้ลอยกระทงนั้นอาจเกิดชำรุดไปหนึ่งทุ่นด้วยกัน นะทำให้การ ลงลอยกระทง นะเหลือเพียงทุ่นเดียว นะก็ต้องขออภัยกับญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านแต่ทางวัดโสภณารามก็ได้ทำบ่อจำลองนะให้ท่านได้ลอยกระทง เพราะว่าการลอยกระทงไม่สำคัญว่าจะต้องลอยที่คลองลอยที่แม่น้ำ นะเราลอยที่ตรงไหนก็ได้ นะที่มีน้ำอันบริสุทธิ์ นะเราขอให้เราตั้งจิตอธิษฐานนะบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และก็ตั้งจิตอธิษฐาน นะขอขมากรรมต่อพระแม่คงคา เขาบอกว่าพระแม่คงคานี้ นะก็อยู่ที่มวยผมของพระศิวะ ก็มีเรื่อง คงคาเนี่ยลงสู่โลกมนุษย์ให้เกิดความชุ่มชื้น นะฉะนั้นพระแม่คงคาจึงถือว่ามีความสำคัญต่อมนุษย์ นะเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยง ชีวิต และก็ให้เราได้ใช้สอย ก็ ขอแสดงความยินดีด้วย ยังไงมาวัดบ้านขอมแล้ว นะก็ได้รับสิ่งดีๆกลับไปก็ถือว่า บารมีหลวงพ่อโตหลวงพ่อเฮงหลวงพ่อสง่าเนี่ย ได้ช่วยเหลือ นะให้ท่านนั้น นะแคล้วคลาดจากเคราะห์อุปสรรคอุปัทวะอันตราย สาธุชนทุกคนทุกท่านเดินทางมาแล้วก็เชื้อเชิญเจริญศรัทธา เอาใครอยากสร้างบุญสร้างกุศล นะอยาก แลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์ นะนำเหรียญนะไปโยนใส่บาตร บางคนบางท่านนะดังที่กล่าวแล้วตั้งแต่ในช่วงหัวค่ำ นะว่า บาตรของและเราก็ตั้งจิตอธิษฐานนะขอพรบารมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้ง8ทิศ นะถ้าขออนุญาตสักนิดนึงได้ ถ่ายภาพเก็บไว้ นะเนื่องจากว่าผู้ที่ทำ เงินหายก็ได้มารับคืน นะจากผู้ที่เก็บเอาได้ ต้องขออนุโมทนาบุญ